ทำหน้า V-shape จะสวยทุกคนไหมคะ หน้าหนูจะเหมือนยุงไหมคะ
เริ่มก่อน V-shape คืออะไร V-shape คือการที่รูปหน้าคางตรงนี้อะตรงนี้จากที่มันกว้างๆอะมันดูเรียวลง มันดูเล็กลงทำให้เห็นลำคอระหงขึ้นชัดขึ้นทำให้กรอบหน้าข้างล่างจากที่ใหญ่ๆบานๆก็ดูเล็กลง จนกระทั่งเป็นตัว V แต่ในความเป็นจริงสมัยนี้ที่คุณหมอทำเนี่ยเขาเรียกว่าตัว U เพราะว่าถ้า V มันจะเป็นยุงไงอะ มักเป็นภาพจำของดาราไอดอลเกาหลีที่หน้าดูละมุนเรียบร้อยหน้าตาน่ารักไอดอลเกาหลีอะไรเงี้ยแต่ความสวยไม่ใช่ว่ามีคางแหลมเรียวเท่ากันทุกคน V shape เนี่ยอาจจะดูดีถ้า 1 โครงหน้าคนนั้นเล็กอยู่แล้ว 2 ก็คือตาจมูกปากอยู่ที่กึ่งกลางใบหน้า แบบไม่มีส่วนไหนห่างหรือว่าใหญ่ผิดปกติ 3 ก็คือมีโหนกแก้มที่ไม่เด่นจนเกินไป นึกภาพนะโหนกแก้มใหญ่มาก แต่คุณไม่อยากทำแล้วท่อนล่างก็ใหญ่โหนกแก้มก็ใหญ่ทำยังไงคะทำ V line ตรงนี้เล็กหน้าเป็นอะไรยุงนั่นเอง บางคนคางแหลมอยู่แล้ว เหลาเพิ่มอีกให้มันแหลมขึ้นอีกเป็นอะไร บางคนหนักไปกว่านั้นอีกใส่ซิลิโคนคางเพิ่ม คางก็ไม่ถอยอะหน้าใหญ่เป็นสี่เหลี่ยม คางไม่ได้ถอยคางปกติไปใส่คางให้เป็น V จบพัง กลายเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆที่มีสามเหลี่ยมห้อยลงมาหนึ่งอัน คางยาวเกินไป เกิดจากการเสริมคางมากเกินไป คนเสริมคางเนี่ยเอบอกเลย เปอร์เซ็นต์การเป็นแม่มดสูงมาก พอเสริมไปสักพักหนึ่งเบี้ยวยาว โอ้โห มีปัญหาสุด พอแก่แล้วหนังข้างๆมันห้อย อะสมมติว่าซิลิโคนคางมันอยู่รูปเป๊ะเลย อีกกระเป๋าสองข้างนี้เริ่มห้อยเพราะเราแก่แล้ว มันจะเป็นยังไงจ๊ะ ห้อย คาง ห้อย จบ คนที่มีหน้าคมเป็นทุนเดิม แต่ดันไปเหลากราม ก็สรุปว่าโครงหน้าสวยอยู่แล้ว แต่ดันไปเหลาตรงนี้ให้เรียวเล็กลง แย่ลงแน่นอน หน้าแบบลูกครึ่งหรือโครงหน้าแบบฝรั่ง ถ้าทำ V shape จะดูฝืนธรรมชาติ ถ้าหน้าเป็นแบบลูกครึ่งอยู่แล้วนะคะทำไมคนถึงนิยมทำ V shape V shape คือการทำศัลยกรรมเหลากลางมาจนถึงคาง เพราะ1เทรนด์ K beauty ทำให้รู้สึกว่าอะเทรนด์ตรงนี้น่าจะเด็กน่าจะเรียว 2 ก็คือแอปแต่งรูป แล้วที่หน้าเราเอาเข้าแอปแต่งรูปอ่ะมัน V ให้เราเสร็จเลยจ้ะกด auto ปั๊บมัน V เลย และพื้นฐานหน้าของคนเอเชีย คนเอเชียในประเทศเอเชีย เราเป็นคนกระดูกใหญ่ หน้าเราแบนบานและโครงหน้ามันใหญ่ แต่ฝรั่งอะค่ะหน้าเขาจะเรียวเล็กเขามี V อยู่แล้ว ดังนั้นมันก็เลยมีความไม่เท่ากันของมาตรฐานของหน้า ทีนี้เนี่ยมาตรฐานของใบหน้าที่แต่งหน้าได้ง่าย ไม่ต้องนั่ง contour จน contour เกือบหมด ก็คือหน้าที่ดูอ่อนหวานละมุนตาโหนกไม่ใหญ่เกินไป กรามไม่ใหญ่เกินไป คางไม่ยาวและคางไม่ถอย ในโลกแห่งความเป็นจริง สมดุลของใบหน้าสำคัญกว่า V shape U shape any shape ค่ะ หน้าต้องมีความสมดุลอะถ้าข้างๆนะคะ 1 ต่อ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  1 1 ต่อ 1 ต่อ 0.9 อันนี้เคยบอกไปหลายครั้งแล้ว อันนี้คือเทรนด์อัปเดตล่าสุดที่ทำให้หน้าคุณดูเด็กที่สุดแล้วก็สมดุลที่สุดค่ะ สรุปการทำศัลยกรรม V shape ไม่ได้เหมาะกับทุกคน และก็ไม่ใช่คำตอบของความสวย โดยเฉพาะกับคนที่โหนกแก้มใหญ่ ห้ามทำ V shape โดยที่ไม่ลดโหนกแก้มเด็ดขาด แทนที่จะถามว่าทำยังไงหน้าถึงเรียว ลองเปลี่ยนคำถามทักมาหาเอทำยังไงหนูถึงจะสวยขึ้นคะและหนูอยากได้สวยเวอร์ชันไหนคะหนูอยากได้สวยเวอร์ชันที่สวยขึ้นนิดหน่อย หรือว่าสวยที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้หนูจะสวยได้ บอกพี่ค่ะพี่จัดให้